และตอนนี้นะคะอยู่กับ Galaxy Ring ค่ะ แน่นอนว่าเพียงแค่ 5 สื่อไทยนะที่มาที่ฝรั่งเศสตอนนี้ค่ะ จะได้จับอันนี้เป็นครั้งแรกเลย เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูตัวจริงกันใกล้ๆนะคะ ว่าตอนนี้อุ้มได้มา 2 สีนะก็คือสี silver กับสีดำค่ะ จะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลย จัด Z Flip 6 แล้วต้องมีเคสจาก CASETiFY แบบนี้ถึงสมมง มีทั้ง Impact Case ลายเท่ๆ หรือจะ customize ตามใจเรา และยังมีสีใหม่ Baby Blue ก็สวย ใส่กับสีไหนก็ดูดีไปหมด อย่าลืมจัดมาคู่กับ Power Thru สายเคเบิลสีสุดจี๊ดครบเซตสมกับเป็นชาวพับได้จริงๆ โอเคงั้นเดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะคะ เริ่มจากสี silver กันก่อนนี่ จะบอกว่าสิ่งแรกคือน้ำหนักเบาแบบเบามากทุกคน หนักประมาณแค่ 2.3 กรัมเท่านั้นเองนะคะ อันนี้คือสี silver เนาะ เวลาที่เราซื้อเนี่ยมันจะมาเป็นกล่องแบบนี้เลยนะคะ นี่อันนี้คือสีดำจะบอกว่านี่คือ smart ring ที่น้ำหนักเบาที่สุดนะ เบามากๆอะเทียบให้ดูกันนะคะ แล้วมันจะมีแบบหลายไซส์มากๆทุกคน สีเนี่ยมันจะมีทั้งหมด3สีนะคะ ก็คือสีดำแบบนี้เนาะ มีสี silver แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีทองเนี่ยอุ้มพาไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ ทีนี้เนี่ยถ้าถามว่ามัน connect อะไรบ้าง ตัวนี้เนี่ยจะสามารถวัดนะคะ heart rate ได้นะ heart rate ได้ แล้วก็ที่สำคัญคือมันสามารถที่จะวัดนะคะในเรื่องของการกรน เวลาเรานอนเนาะ เราอาจจะไม่ชอบใส่นะคะ นาฬิกาเนี่ยบางทีคนไม่อยากใส่นาฬิกานอนใช่ปะแต่ว่าพอเรามี smart ring แบบนี้แล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะใส่ไว้กับนิ้วของเรานะแบบนี้เราก็ใส่แล้วก็นอนนะคะ เพื่อทำการวัดเนี่ยค่าต่างๆ ได้เช่นเดียวกัน ตัวกล่องตรงนี้นะคะ จะทำหน้าที่เป็นตัวชาร์จด้วยนะ เวลาอุ้มใส่เข้าไปใช่ไหมคะปึ้งแบบนี้ นี่เห็นไหมมันจะมีเป็นแบบวงแหวนขึ้นมาแบบนี้นะคะ อันนี้คือกำลังทำการชาร์จอยู่ค่ะ ซึ่งจากข้อมูลนะคะ คิดว่าจะอยู่ได้ประมาณ 9 วัน ลองนึกภาพนะทุกคน จากเดิมนะที่เราใช้นะคะ ตัวนาฬิกาเนี่ยอาจจะอยู่ได้ประมาณวันวันครึ่งนะ2วันประมาณนี้นะคะ แต่ว่าการใส่ ring แบบนี้นะคะ จะทำให้เวลาที่เราใช้ครั้งหนึ่งนะคะ ชาร์จครั้งหนึ่งก็จะอยู่ได้นานมากยิ่งขึ้น อันนี้เป็นประโยชน์หนึ่งที่แบบโหสำคัญมากๆเลย ทีนี้เรามีคำถามนะคะว่าตัว Galaxy Ring เนี่ยมันจะ track อะไรได้บ้างค่ะ อุ้มขอสรุปง่ายๆเบื้องต้นก่อนละกันเนาะ สิ่งแรกที่สามารถ track ได้คือ heart rate นะคะ อย่างที่2นะคะที่สามารถ track ได้คือ SpO2 ข้อมูลนะตอนนี้นะคะก็คือ blood oxygen นะคะ อย่างต่อมาก็คือเรื่องของการนอนต่างๆค่ะ อย่างนี้เนี่ยสิ่งใหม่ที่เพิ่มเติมเข้ามานะคะ เดี๋ยวจะกดให้ดูนะ เราดูที่จอด้านบนนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของ Energy Score ค่ะ Energy Score เนี่ยมันจะเป็น AI ตัวใหม่นะที่ทาง Samsung Galaxy นะคะคือ Galaxy Health เนี่ยเขาเข้ามาเนี่ยเพื่อ track นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนอนของเราเนาะไม่ใช่แค่นอนอย่างเดียวทุกคน มันจะดูไปถึงนะคะว่าตอนนอนเนี่ย HR เป็นยังไงนะคะ Sleep Timing เป็นยังไง แล้วก็ยังมีอีกค่ะก็คือเอ๊ะก่อนเรานอนเนี่ยเราใช้เวลาที่จะ asleep เนี่ยประมาณกี่นาทีอะไรแบบนี้นี่คือสิ่งที่ Samsung Health เนี่ยมีการเพิ่มเติมเข้ามานั่นเองนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าหลายคนเนี่ยที่ไม่ชอบใส่นาฬิกานอนค่ะ การใส่ตัว ring ตัวนี้ค่ะ ก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าสบายมากยิ่งขึ้นนะ จริง ๆ น้ำหนักของมันเนี่ยเบาเหมือนแบบว่าไม่ได้ใส่อะไรเลย อันนี้คือเป็นสิ่งที่อุ้มเนี่ยชอบมากๆนะคะ แล้วก็ด้านในของเขาเนี่ยมันจะยังเห็นเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยที่อยู่ที่ตัว ring นะคะ อันนี้ก็เป็นความเก๋หนึ่งสีเนี่ยมีทั้งหมด 3 สี อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบสีไหนนะคะ แล้วก็สามารถใช้งานได้เนี่ยกับ Samsung Galaxy นะ คุณจะใช้เป็น Z Flip 6 หรือจะใช้เป็น Z Fold 6 นะคะ คุณก็สามารถใช้งานได้นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยได้ข่าวมาว่าน่าจะวางขายนะคะ อาจจะเป็นช่วงสิ้นปี ประมาณนี้เลยเนาะเพราะฉะนั้นนะคะขอฝากไว้ประมาณนี้นะกับตัว Galaxy Ring ค่ะ เดี๋ยว เร็วๆนี้หรือว่าอาจจะเป็นอีกสักช่วงหนึ่งนะคะ เราอาจจะได้มาคุยกันเรื่อง Ring เนี่ยเจาะลึกกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนตัวอุ้มเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก แล้วก็คาดหวังว่าราคาเนี่ยจะไม่แพงมากนะ วันนี้ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ